A stereotypical obby.
อะ stereotypical obby โหเดี๋ยวนี้แบบ obby มัน ดูดีขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ย ผมก็คิดว่า obby จะเป็นเกมแบบแค่แบบสร้างขึ้นมาแล้วก็กระโดดเล่นๆเล่นๆเลย มันมีการแบบสร้างห้องมาเพื่อเล่นด้วยเหรอ เกมมัน overpower จังอะสวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Roblox Obby คุณต้องไปถึงเส้นชัยได้เพื่อจบเกมมันธรรมดามากใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ ดีละทำให้ผ่านทุกอย่างและสนุกกับมัน ได้ครับ very easy easy จริง มีแค่50ด่านที่เราน่าจะรอดนะเนี่ย โอ้โห เกมมันง่ายเกินอ่ะ เรามา stage 2แล้วอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้บันไดเหรอ โอ้ ง่ายเกินอ่ะ ง่ายเกิน stage 5โคตร easy อึ๊บ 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 อึ๊บโห ถามจริง ทำมาให้เด็กเล่นเหรอวะเนี่ย อันนี้ห้ามโดนแดงๆนะ ส่วนใหญ่อันที่เป็นสีแดงมันห้ามโดนอยู่แล้วอ่ะ โอ้ง่ายจัด ง่ายจัด ระดับเซียนไมน์คราฟสมัยวัยละอ่อน ตอนนี้ด่าน easy แล้วนะครับ easy ก็ easy จริง อึ๊บ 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 แล้วคือมันมีแค่นี้จริงๆอ่ะ มันมีแค่นี้จริงเหรอ แค่นี้เลยนะ ตอนนี้เราอยู่ stage ที่16แล้วนะ มันมีทั้งหมด50 stage oh my god อันนี้เผื่อไม่ต้องกระโดดก็รอดนะเนี่ย มา18แล้วทุกคน ขาดอีก เท่าไหร่วะ ขาดอีกประมาณ31 stage เราก็จะผ่าน ตอนนี้เรามา normal แล้วนะ <laughs> ทำไมมันมืดอะ มันแค่จะเปลี่ยนด่านหรือเปล่าโหแล้วเสียงเพลงเปลี่ยนด้วยนะ อุ้ยชิบหายแล้วโอ้มันก็ยัง easy อยู่นี่หว่า ก็แค่เปลี่ยนภาพเฉยๆนี่หว่า ไม่มีอะไร โอ้โห เกมกระจอกเกิน อันนี้ เอ้ย อันนี้มันก็ด่านเดิมปะวะ มันยากตรงไหนอะอันเนี้ยโหง่ายจัด ตรงนี้เป็นเชือกนะ ไหวปะวะ มา ยังได้อยู่25ละ เออ อ๋อตัวแดงๆเลือดแค่ลดนะ ไม่ได้ถึงกับตายนะ ทุกคน มา26ละ โอ้ อันนี้ทำให้เด็กน้อยเล่นอ่ะ พูดเลย สำหรับผมมันต้อง extreme ระดับ50ด่าน ถึงจะไหวกับผมอ่ะ เฮ้ยชิวจัด ด่านต่อไปเปลี่ยนด่านแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวทำไมผมกลายเป็นเสื้อสีฟ้าเอ้ยแล้วทำไมหัวผมกระตุกวะ รู้สึกได้กลิ่นตุตุ กลิ่นไม่ชอบมาพากล ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ หัวเรากระตุกอะ ชักดิ้นชักงอมากเลยอะไรอะ ยังได้อยู่ โอ้ย เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ขนามือผมนะ โดยเฉพาะตัวของผมเนี่ยหัวดิกเจน คน แปลกๆเลยอะเสื้อกลายเป็นสีฟ้าแต่ว่าสีดำก็ยังเป็นสีดำนะ อันนี้เขาให้ลงยังไงอะถ้าเราจารานิโมลงไปเลยได้ปะวะจารานิโมเอ้ยได้อยู่ เฮ้ย นั่นตัวเราเหรอ เดี๋ยวแล้วประเด็นคือตัวเรามันไม่หยุดนิ่งเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาล่นเอ้ยได้ชิล easy ไม่ไหวกับผมโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายเริ่มยากเริ่มยากเริ่มยาก เอาล่นเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหลังวะ หรือเพราะเราตายบ่อยวะทุกคน เชี่ยเริ่มหลอน ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ stage ที่36ก่อนนะ โอ้โอ้โอ้ มันเริ่มแรงอะ เลเซอร์สีแดงอะ โอเคมา37ละ ผมอยากรู้อะว่า ไป stage ที่40แล้วหน้าตามันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนโอ๊ย แล้วอยู่ตรงหน้าแล้วนั่นน่ะใช่ป่าวะ38แล้วทุกคนขาดอีก2นะ โหแต่มันก็แอบหลอนๆเหมือนกันเนี่ยตัวเราอะ39ยังไงต่อ ปึ๊บขึ้นเหรอ ผมว่ามันให้กระโดดลงไปนะเนี่ยแบบว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน อ๋อมีทางนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะให้โดดลงไป โดดเฮ้ย ตรงนี้ให้กระโดดนะครับ เดี๋ยวทำไม39มันไกลจังเลยวะเนี่ย เสียวไอ้ตัวข้างหลังที่มันจะวิ่งมาอีกอะโอ้โหเสียงเพลงก็บิ้วจัด ไปมาแล้ว Extreme เหรอ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรตามหลังมา เฮ้ยยิงได้อยู่เฮ้ยข้างหลังไม่ตามมาแล้วข้างหลังไม่ตามเฮ้ยผมหล่น ผมว่ามันไม่ใช่ทางนี้มันขี้โม้กลับขึ้นไปดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่ไปเว้ย โอ้โหไปก็ได้ โอเคใช่นี่หว่าเราก็คิดมากไปเอง 41แล้วนะครับ 42โอ้อันนี้ง่ายจัด easy เลยอะ ทรงพระเจริญอะเอ้ยเดี๋ยวเกี่ยวอะไรวะเนี่ยตรงนี้เราโดดลงไปเลยได้นะเนี่ย โอเค43แบบ easy อันนี้เป็นเขาวงกตปะ เออน่าจะเป็นเขาวงกตนะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย มีทางขึ้น โอ้ยผมเห็น จุด save ของเราละโอเคต่อไป 44นะครับ ฮะ ทุกคนว่าทางนี้ถูกไหมผมว่าน่าจะถูกนะ ถูกไหมถูก45ละรู้สึก40ยังน่ากลัวกับพวกด่าน Extreme อ่ะพูดเลย ด่าน Extreme มันทำมาให้งงเฉยๆอะแต่ว่ามันก็แบบระยะมันไม่ได้ไกลเหมือน4พวก40อะเออ เฮ้ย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  อะไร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 อย่าทำให้ตกใจดิ อะไรมันอยู่ข้างหลังเราอะทุกคนโอ้ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะอะไรวะ ผม โอ้เอ้า อะไรวะอะไรวะ เมื่อกี้เราโดนอะไรอะ อย่าต่อไปทางไหนอะเดี๋ยวมันเริ่มแปลกๆแล้วทุกคน เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออ ผมว่าทางนี้จะถูกแล้ว โอ้ยเล่นไปเล่นมามันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค48 48 48ยังไม่มีอะไรนะ โอ้ อีกแค่2ด่านเราก็จะจบ ใช่ไหม อึ๊บ โอเค เฮ้ย ตรงนั้นจุด save แล้วนี่หว่า 49 ชิบหายแล้ว แล้ว50ไปยังไงวะเนี่ย Turn back อะไรไม่กลับ เอ้า Connection load คืออะไรวะ คือยังไงอ่ะ เราแพ้เหรอ เอ้า แล้วมันเขียนด่าน50ผมว่าแปลกๆว่ะทุกคน เสียงเพลงเปลี่ยนไปด้วยว่ะตอนนี้ฮะอ๋อมันอัพต่อไปนะกลายเป็น51เริ่มพิมพ์ไม่รู้เรื่องแล้ว helper ดินเริ่มผันเริ่มกลัวนิดหน่อย53แต่บอกมีแค่50วะขี้โม้เหรอ54มันพิมพ์ไม่เข้าใจแล้วอะตอนเนี้ย ด่านนี้ยังง่ายอยู่นะไม่ยากเลย อยู่อะไรอ่ะมันพิมพ์เป็นภาษาอะไรอะทุกคนใครแปลได้ช่วยแปลด้วย57ละ easy จัด8 59เฮ้ยด่านต่อไปเราไป medium แล้ววะล่าสุดถ้าสมมติแบบเล่นแบบปกติอะ ต่อไปต้องเป็นอ๋อต่อไปเป็น easy ก่อนแล้วค่อยไป normal นี่หว่า อะไรอะ helper มึงเป็นอะไรอะ เฮ้ย Why have you done ทำไมคุณทำสำเร็จ you อะไรอะ ถ้าตอนนี้คุณจะเล่น ไม่ใช่ตอนนี้คุณจะเล่นนี่หว่าผมแปลผิดแต่ผมขึ้นรูปให้นะ ผมแปลไม่ทันนะเมื่อกี้เอ้า จบแล้วเหรอ อะไร แล้วอยู่ไหนอะทุกคน เฮ้ย เอา bad ending เหรอ มี good ending ด้วยเหรอ จบแล้วนะ น่ากลัว แอบหลอนๆนิดหน่อย ถึงปานกลางถึงมากถึงที่สุด